สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็ พาน้องเสกครับ กับพี่สาวนะครับน้องโพนะครับ พามาเดินเล่นครับเดินเล่น หาเลาะไปทั่วนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้อง วันนี้ นี่อากาศดีนะครับ อากาศ ไม่ร้อนนะครับนี่พอดีอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับในช่วง เย็นนะครับ ก็ เดินเที่ยวก่อนนะครับ เดินเที่ยวก่อน น้องก็จะเดินเลาะไปทั่วแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอเคครับเดินไปทั่วเลยนะครับตอนนี้ <laughs> หากิน ต้นไม้นะครับ หากินต้นไม้ใบไม้นะครับ ตามภาษา น้องช้าง เสกสรรกับพี่สาวนะน้องโพนะ อันนี้เป็นต้น น่าจะเป็นต้นไทรนะครับที่ขึ้นอยู่ ที่ขึ้นติดกับต้นปาล์มนะครับนี่ ต้นไทร ต้นปาล์มน้องก็ทานได้นะครับ เป็นใบนะครับ ใบปาล์ม น้องช้างก็ทานได้ โอ้มุดไปทั่วเลยตอนนี้ โอ้เด็ก <laughs> ต้นปาล์มนี่ วันนี้เพื่อนสีขาไม่เห็นนะครับ น้องม้าไม่เห็นเลยนะครับวันนี้ ไปแล้วเสกสรรทางไหนเนาะ โอ้มันกินฝั่งนี้ ระวังมดแดงเลย มดแดงเต็มเลยเลยนี่ มดแดงมดแดง <laughs> มดแดง เดี๋ยวมดแดงกัดมือเลย ไปทางพุ่นทางพุ่น ทางพุ่น เอากินต้นคอยปะ อ้าวแวะทานต้นคอยก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มนะครับต้นปาล์ม เสกสรร กับพี่สาวนี่ชอบชอบเลาะ ไปทั่วแล้ว อยากเดินหาเพื่อนถอยถอยถอย ไปแล้วไปแล้ว เลาะไปมั่วเลย เอามาพี่เอาพี่ โอ้ยไปหาไปเถอะ หาเพื่อน ไปแล้ว เอาเอา เอาเสกก็เดินไปทั่วเลยนะครับ พี่สาวก็มาแล้วนะพี่สาว มามาเร็วเร็วเร็ว ทางพี่ทางพี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวพาเดินเลาะนะ วนวนวน ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนครับ พี่สาวก็จะวิ่งตาม สองเชือกนี้ โอ้วิ่งมาทานหญ้า ขอให้มี หญ้ากินเสกก็ เดินไปทั่วแล้ว เดี๋ยวปล่อยปล่อยให้เล่นก่อนครับปล่อยให้ผ่อนคลายก่อน ปล่อยให้สนุกก่อนให้เล่นดินก่อนครับ โอ้สนุกเขาละตอนนี้ พี่สาวก็คุมเชิงอยู่ด้านบนนะพี่สาว ไป ดูหน้า หน้าตา เหมือนหมีแพนด้าอีกแล้วเสกสรร เขาก็จะเดินอย่างนี้ครับเดินไปเลาะเล่นตามภาษาเขาแล้วโอ้ฮักฮักฮัก กูใหม่เขาเสียฮักเลยนะ เห็นนะ ดูนะนะนะ ถูครับถูถูถู ถู เอาวิ่งอีกแล้ววิ่งแล้ว ไม่ไปไหนไปไหน ไปไซนี่โอ้สังกะสีเลยนะ สังกะสี พี่สาวโอ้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  ถอยถอยถอยฮักฮักฮัก โอ้ดีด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  ไปแล้วไปแล้วโอ้ยมันต้นน้อยมันสิฮัก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ พี่สาว เด็กถอย นี่น้องสาวโอ้พี่สาวอันนี้พี่สาวทั้งสองคนในในจักรยาน
จักรยาน
จักรยานจับเลย
ไป
โอ้ยเนาะไปเอากล้วยมาเบิ้ง จักรยานลมแล้วเอาน้องแตงว่าไงน้องแตง น้องแตง ไม่สนเลยนะ ใส่กล้วยเอากล้วยมาพี่ยังบอกว่าพี่พี่เอามาเอามาพี่
มันเสียงเงินแดงแดงจุงเอาไหม
มาพี่เอามาพี่ ขับก่อนเร็วขับก่อน ขับดีๆ
ครับ
เสียง
ก่อน
อ่าเสียงหวานนะพี่โพ่พี่โพ่
อยากเอาจับปะโดด
พี่โพ่อยากเอาสับปะรด
สับปะรดพี่ผู้ เอ๊ะย่าขยับเข้ามาไก่มันติดลบ
มาพี่ถอยออกมา
ว่าคิดแต่คนเดียว
ไปอีกแล้วคุณเอา
เออ
โอ้ยเนาะ
ไม่แต่
เอาขอขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน
ตามมา
เสียงก่อนเร็ว
จับมา
เอาเอา เอา เสียงก่อนกันครับกรีดี
ขับก่อน
ครับ เอานั่งลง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  คุกเข่าก่อน เสียงก่อนเร็ว เอาพี่สาวนะไอ้น้องพูดนะ พูดนะเสียงดังฟังชัด โอ้ตามติดตามติด
โอ้ย ย่างมาเฮ็ดหยัง
ยังมาให้จัง หมดแล้ว หมดแล้วให้เสกเลย
ถอยเลยพี่สังกะสีข้างล่าง
สังกะสีเลยเด้อ เอาให้เสกเลย เอาเอา ถอยออกมามันสีล่ม
ถอยเฮ็ดหยัง
มาพี่
หัว
โดนแต่งหัว
เนี่ยไม่ได้
นี่นี่อันนี้พี่สาวครับพี่สาวสองคน โอ้น้องโพไปทั่วอีกแล้วไป เดินไปหากินหญ้านะครับ พี่กับน้อง ก็ต้องยืนคุมนะครับเดี๋ยวเดินไปทั่ว มีสังกะสีเยอะด้วยนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวให้น้องได้ เดินกินหญ้า ดูด้านบรรท้ายครับพี่กับน้อง <laughs> บรรท้ายโอ้ยอย่า ลง หลุมในด้านเสกถอยมาถอยมา เห็นแต่บรรท้ายเลยตอนนี้ มาพี่ทางพี่ เสกมานี่ น้องโพไม่สนครับ เดี๋ยวขอกินก่อนน้องโพไปไสนั่นถอยมา ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว สังกะสีถอยถอยถอย เหยียบสังกะสีเลยนะ เดี๋ยวไปหากินตากบกัน เอาแตงไปแล้วแตง <laughs> พี่ แตงกลัวแตงกลัวกลัวกลัว
อย่างยังเจ๊ไม่เห็นยัง
น้องแตงจะกลัวน้องเสกนะ
กล้วยเก็บตะครบให้น้องเนี่ยกล้วย
เพราะว่าน้อง น้องแตงก็ ไม่เคยลอดท้องช้างนะครับ ก็เลย กลัว แต่กล้วยหอมไม่ค่อยกลัวนะกล้วยหอม กล้วยหอมก็ชอบ
เดี๋ยวพี่ก็เอาไปถึงขี้ข้อขึ้นเลยขึ้นขี้ข้อ ขึ้นขี้ข้อเก็บ
น้องโพกินอยู่นะครับ น้องช้างชอบของหวานเหมือนกันนะครับนี่ ชอบกินตากบ
โอ้เก็บเองเลยนะ
หนูอยากหิว
เอา
ครับก่อน
ถอยเบิ้ง
คุณนะ
เก็บให้
คุณ
โอ้ย ฝ่าวไล่เบิ้ง
<laughs> อันนี้ห้าเจ็บต้นตากบ
ให้เก็บก่อนถอยก่อน โอ้ยเบิดบ่ทันได้เก็บถอยก่อนว่าสิถึงจักรยานนั่น
ถอยถอยถอยจักรยานเขา
ถอย ถอย พี่เอาจักรยานออกนะพี่
มานี้ทางพี่ไปแล้ว
เราจะเก็บได้
มามาได้แล้วได้แล้วเทค
มาเด้อมาเด้อ
มานี่เร็วเร็ว พี่สาวนู่นครับก่อน
เอามาพี่ขับก่อน
ครับดีๆเอา
เอาบอขับก่อน
ทางพุ่นก็อยากเอา
พี่พี่ขับก่อนขับอะ เสียง
เสียง
เอาทั้งยุ้มเลยเออเออ เรื่องขับปากเลย
ชอบชอบตากบ เอาเอ๊ะเอ๊ะข้างเห็นยัง ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม